อ้าว ของพี่ธนากรสุนทรนะคะ
อุ้ยแม่แกะ
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ เนี่ยใครตัดไอ้นี่แน่เลยอะสนิมขึ้นเลย ใครตัดของกินแน่เลย เป็นไก่แม่สนิมขึ้นเลย
อ๋อ ยังหาแม่นนะ
ไม่ได้ปิด ค่ะ แล้วก็มีกันกระแทก
โอ
ให้
้
เหมือนกันเลย อันนี้จะไม่เหมือนกันเนาะ สองกล่องนี้ไม่เหมือนกันเนาะ แต่อันนี้จะเป็นเครื่องนอกนะคะ
แล้วที่ถืออยู่เนี่ยค่ะ
อันนี้ประกัน CNG
คู่มือ เห็นปะ ก็เหมือนกันเลยอะ
อันนี้มีใบรับประกันมาให้ด้วย
สี คืออะไร
อันนี้ไว้ตั้งนาฬิกานะพี่อิม
ไม่ต้องพูดชื่อน้องได้ เหมือนกันเลยอะ อ้าวอ้าวอ้าว ได้เปล่า
เอ๊ะทำไมข้างในมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าออกมาแล้ว แม่ดูซิว่าของจริงไหม
2 นาทีแล้ว เห็นน้อง
ของแท้เห็นไหมนี่
อืม
ดูจากรูน็อตนี่เห็นไหม
อ้าวแดง